สวัสดีครับ ในที่สุดวันนี้ช่องผมก็เดินทางมาถึง สี่ร้อย ซับแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาลงแรงค์นะครับ ว่าจะสามารถขึ้นแรงค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้หรือไม่นะครับ ก่อนที่จะไปดูผมมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ ทายชื่อนักเตะที่ผมชอบที่สุดนะครับ ทายได้คนละสองชื่อนะครับ ใครทายถูกก่อนได้ไปเลยครับรหัสนี้ ใครที่ทายถูกคนแรกนะครับ ได้ไปเลยผมแจกเลยครับ แล้วอย่าลืมทายชื่อแล้วอย่าลืมใส่ชื่อเฟซด้วยนะครับ ถ้าทายถูกเดี๋ยวผมจะแอดไปนะครับ ไปเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ มาครับจะเป็นยังไงกับการลงแรงนะครับ จะสามารถขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ได้หรือไม่ครับ ตาเดียวเลยครับ ตานี้ ผมแรง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ จะสามารถขึ้นได้หรือไม่ ผมเล่นได้ประมาณ สามเดือนนะครับ เล่นประมาณช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ เพื่อนชวนเล่นก็เลยได้เล่นยาวๆเลยครับ เล่นตอนแรกก็งงนะครับ เล่นไปมาก็สนุกดีครับ เลยได้เล่นยาวเลยครับ มาครับจะเป็นยังไงครับ ผมแรง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ จะเจอทีมแรงเท่าไหร่นะครับ ขอ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นนะ เวลาเจอแรงต่ำกว่ามันชอบตกครับ เอาเจอ หนึ่งสองสามห้า ครับ ได้อยู่ครับ ถ้าแพ้ก็ลดประมาณ สิบยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้ครับ ไปทีมเขาเป็นไงครับ สี่สามหนึ่งสอง ครับ ที่ผมก็ใช้แผน สี่สามหนึ่งสอง เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนชุดก่อนครับ เดี๋ยวไปโดนชุดแบบเดียวกันซวยเลยครับ มองไม่รู้อีก เดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้เป็นตาตัดสินนะครับ ว่าผมจะสามารถขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ได้หรือไม่ครับ อาจจะพบ เอซีมิลานนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยตกนะครับ ขอตาเดียวขอชนะนะครับ มาเริ่มมาเลยครับ โยนก่อนเลยครับ ทักทายเลย โอ้โห ไปต่อเลยครับ ล้ำหน้านะครับ ล้ำหน้าลุม วานไดเปิดครับ ส่งให้อาโนครับ แล้วแบล็กโกเรล่าให้ลุงเบิร์ก อาโนครับ อาโน ส่งมาไม่ผ่านนะครับ มาเดนี่ ให้เวล่าเวล่าแทงยาวมา แรดฟอร์ด วิ่งไม่ทัน เอาไหมครับ เดวี่ครับ เดวี่ส่งยาวมา โอเว่นลุงเบิร์ก แทงมาไม่ผ่านนะครับ ไร้การกาก้าครับ มาดินี่คืนมา กาก้าลากมาครับทรง ล้ำหน้าครับ เกือบแล้วเมื่อกี้ ถ้าไม่ล้ำเรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาไหมครับ ขอชนะตาเดียวพอครับ ตาเดียวก็ขึ้นพันสี่เลย มาต่อเลยครับ เอาตัดบอลได้ครับ เป็นไงยิง ไม่เข้านะครับ ติดบล็อก ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลาครับ ได้เปิดมุมครับ เปิดแรงไป ได้อยู่ครับ ตอเรสคืนมาครับ คูด ติดกาก้าครับ กาก้าแทงมาไม่ผ่านนี่ครับ โคเดล่าโยนมา ติดเออร์วินครับ เออร์วินให้กาก้าไม่ผ่านนะครับ โดนยกมา มันดินี่ยังเก็บได้ครับ เอาสวยเลยจังหวะนี้ โชคดีมือโกยังเหนียวครับ โดนเปิดมุมครับ เขาเอาอาโนเปิดนะครับ เปิดมา เปิดแรงไปนะ ออกข้างไป ได้ทุ่งนะครับ เจอลาดครับ เอาไม่ผ่านอีก แลมพาร์ด ให้โกเดล่า เฟอร์นันโด ตอเรส เอาเป็นไง โดนก่อนครับ ซ้ำ เกือบแล้วครับ เกือบโดนก่อน เกือบโดนดับฝันแล้วครับ โดนเปิดมุมอีกครับ ขออย่าแพ้แล้วกันนะครับ เอาโชคดีมือโกยังเหนียวครับ เซฟได้ เปิดยาวไว้ครับ แรดฟอร์ดให้ไม่ผ่านอีก ยังได้ครับ ลุมนิเก้แทงมากาก้า เป็นไงยิง เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้ว โล่งใจแล้วครับ ได้ก่อนแล้วลูกหนึ่ง กาก้าครับ ตอนแรกก็เล่นไม่เข้ามือนะครับ ตัวนี้ พอไปเล่นไปเล่นมา โอ้โห โคตรโหดเลยครับ เกมลุกโคตรโหดเลยตัวนี้ โอเว่นครับ ต่อเลยครับ กาก้าให้เจอราร์ดครับ ขออีกสักลูกแล้วกันให้โล่งใจครับ แลมพาร์ดให้ตอเรส โอเว่น เอาหลุดมาไปนี้ โดน โอ้ยโชคดีมือโกยังเซฟได้ครับ เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เวล่าครับ เจอราร์ดแทงมา แรดฟอร์ด ให้ลุม เบิ้ลคืน ลุม โดนชนครับ ยังได้อยู่ เอาส่งไม่ผ่านอีก เกือบแล้วครับ เกือบได้ ลูกโยนอันตรายนะครับ ทีมผมกองหลังอืด กาก้าไม่ผ่านครับ เอายังได้อยู่ ให้ลุมครับ ลุมคืน ส่งไม่ผ่านอีก เอายังได้อยู่ครับ เอาชุลมุน โดนเปิดมามันเดนี่ครับ ลุมจะทันไหมไม่ถึงนะครับ ลุงเบิร์ก โทนี่ครูครับ แทงมา ตอเลส ตอเลสมาเปิด เซฟได้ครับ มือโกเหนียวนะครับ ตัวนี้ ใครมีไปลองหามาเล่นดูนะครับ เหนียวพอใช้ได้นะครับ ครึ่งแรกได้ก่อนแล้วครับ หนึ่งศูนย์ เอาเรื่องอยู่นะครับ ทีมเขา มาครับ เดี๋ยวผมตัดไปต่อครึ่งสองนะครับ ต่อครึ่งสองแล้วครับ จะได้อีกลูกไหมหรือจะโดน มาครับ เริ่มเลย แรดฟอร์ด ขอไปเร็วเลยนะครับ ผมชอบเล่นสไตล์เร็วครับ
Un uno cero no inspira mucha confianza, cierto, así que me andaría con los pies de plomo.
โดนเบิ้ลมาครับ เออร์วิน ให้เวล่าไม่ถึงนะครับ กาก้า ตอเรส ไม่ผ่านนะครับ แคมเบลได้อยู่ วันบิซาก้าครับ มาดูเพื่อนแล้วให้เจอราร์ดครับ เจอราร์ดเบิ้ลมาเวล่า ให้กาก้าว่าไง กาก้า ลุม เบิ้ลมาแรด ไม่ผ่านนะครับ ลุงเบิร์กครับ กาก้า เอาไม่ถึงกาก้านะครับ เวล่าให้กาก้า ให้ลุม ยิง ติดเซฟนะครับ เกือบได้อีกลูกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ไร้กานะครับ ปั่นดู เกือบแล้วครับ เกือบได้ ไร้การก็เอาเรื่องนะครับ ใครมีลองไปหาจับมาเล่นดูนะครับ ลุงเบิร์ก กาก้าครับ แลมพาร์ด เบิร์นมา คืนหลังดีกว่า ให้เออร์วินครับ กาก้า เวล่า แทงมา แรดฟอร์ด แทงไปลุม ให้กาก้า กาก้าวิ่งขึ้นมาไม่ทัน เรายังตัดบอลได้อยู่ ให้เออร์วินครับ กาก้า แรดฟอร์ด ลุม น่าจะยิงนะครับเมื่อกี้ พลาดเลยครับ เปิดมาครับ กาก้า ส่งไม่ผ่านอีก เอ็มบัปเป้ ตอเรส เบิ้ลมา ไม่ได้นะครับ เจอผมสกัดออกมาก่อน กาก้า ให้คูด เอาสไลด์สุดยอดเลย กาก้าสไลด์ ฟาวไปครับ ไม่โดนใบอะไรนะครับ โชคดีครับ โชคดี ลุงลุมน่าจะหมดแรงนะครับ เปลี่ยนตัวดีกว่า เอาตอเลสลงนะครับ ตอเลส ไปครับ ตัวเดียวพอ เดี๋ยวตัวที่เหลือค่อยให้มันเปลี่ยนกันเองนะครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับ ให้ลุงเบิร์กครับ ลุงเบิร์กเกือบแล้วครับ ลุงเบิร์กจะพลิกยิงเมื่อกี้ เกือบโดนแล้วครับ
Bueno, mi experiencia me dice que disparos de ese estilo pueden ser muy peligrosos, incluso desde esa distancia, pero esta vez no ha sido así.
มาครับได้เปิด ครับเปิดยาวไปเลย แรดฟอร์ดได้ไหมแรดฟอร์ดมงได้อยู่นะครับ เวล่า เจอหลานไม่ทัน เอาโดนแทงมาแบบนี้ บีบเข้าไปครับ โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว โดนเรียบร้อยเลยครับ โดนตามตีเสมอ สวยเลยครับ ต้องรีบเอาคืนให้ได้ครับ มา เล่นเร็วเลยครับ กาก้า แรดฟอร์ด เบิ้ลมากาก้า ให้แรดฟอร์ด ตอเรส ยิง เรียบร้อยครับ เอาคืนได้แล้วครับ เล่นเร็ว สูตรเล่นเร็วครับ เป็นไงครับ สูตรนี้ไปลองทำมาดูนะครับ สวนเร็ว ได้แล้วครับ ขึ้นมานำคืนเป็น สองหนึ่ง นะครับ แรดฟอร์ดให้ตอเรส เอาไม่ทัน ตอเรสข้างเขา อิมบัปเป้ครับ ให้ตอเรส เบิ้ลมา ไม่ผ่านนะครับ ฟานบิสกาเปิดไป เวล่าให้เจอรานะครับ ให้กาก้า แทงมาแรดฟอร์ด เบิ้ลมากาก้า ให้ตอเรสครับ ขึ้นมากาก้า ยิง เรียบร้อยครับ เป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้โห เล่นสูตร วันทูวันทูครับ มีโอกาสมากครับ ในการยิงได้แล้วครับ มาเป็น สามหนึ่ง ครับ โล่งแล้วครับ จังหวะนี้ น่าจะได้ใช้แล้วครับ นาทีแปดสิบกว่าแล้ว มาครับต่อเลย ยิง เอา เขาสวนคืนแล้วครับ ตามตีมาเป็น สองสาม นะครับ เอาไหมครับ สูตรเร็วเหมือนเดิมครับ กาก้า ตอเรสไม่ทัน เอา ชนได้อยู่ ชนเอง แรดฟอร์ดยิง เป้ง เกือบแล้วครับ
Mejor no pensártelo dos veces y probar suerte.
เกือบได้
Le pegó de fábula, ¿eh? Impresionante,
เป็นลูกขโมยนะครับเมื่อกี้ กาก้า เอา ติด ชนกันมั่วแล้วครับจังหวะนี้ ตอเรสยิง โอ้ ติดเซฟครับ มือโกยังเหนียวครับ โชคดีไปครับ ฟาวอีกครับ โดนฟรีคิกเนี่ยเลย เอาละครับ โดนฟรีคิกลูกนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ ไม่ยิงนะครับ มาเดนี่ วานบิสก้าครับ เจอราร์ด ยังติดอีก คูด กาก้า แชมเบล เตะออกครับ ไล่การด หมดเวลาแล้วครับ ชนะแล้ว ในสุดผมก็ขึ้นแรง หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับ ได้ใช้แล้วครับ ชนะไปครับ กากาเป็นพระเอกเลยครับแมตช์นี้
Este partido deja una cosa clara.
เป็นไงครับแรงหนึ่งพันสี่ร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไต่ต่อไปเรื่อยๆครับต้องไปขึ้น สองพัน ให้ได้ครับจะขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราดูอนาคตนะครับ ก่อนจบผมขอคนละ หนึ่งติดตามนะครับขอบคุณครับ